โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ คลิปนี้จัดไป สาม คู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่สองนะครับ ไล่เรียงตามเวลาครับ แต่เริ่มที่เวลา สี่ทุ่มครึ่งริกาสแชมป์ลีกจากลัตเวียครับจะเปิดบ้านเจอกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิแชมป์ลีกจากฟินแลนด์นะครับเกมแรกเป็นเฮลซิงกิเปิดบ้านชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ คืนนี้เนี่ยริกาสมีคู่กองหน้าเป็นเอเมอร์สันซานตาน่ากองหน้าบราซิลนะครับเล่นกับองเดอิลิตกองหน้าชาวเซอร์เบียครับในขณะที่เฮลซิงกิเหมือนเดิมครับมาริเอลมาติกมิดฟิลด์ออสเตรียนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นบูยานราดูโรวิชหัวหอกชาวเซิร์ฟครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาให้ริกาสเป็นต่อเล็กน้อยครับคือถ้าเอาตามรูปเกมเนี่ยเฮลซิงกิขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบนะครับผมว่าดูแล้วเกรดชื่อชั้นดูเหลื่อมกว่านิดๆด้วยซ้ำไปครับเกมนี้เฮลซิงกิน่าจะทำได้ตามเป้านะครับบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเพื่อเข้ารอบต่อไปเชียร์ทีมรองครับ เอช เจ เค เฮลซิงกิไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ขยับมาที่เวลาห้าทุ่มนะครับคาราบักแชมป์ลีกจากอาเซอร์ไบจันจะเปิดบ้านเจอกับเลสพอตนันจากโปแลนด์นะครับเกมแรกเลสพอตนันเนี่ยเปิดบ้านชนะมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับคาราบักชุดนี้มีเลอันโดอันดราเดนะครับกองหน้าชาวเคปเวิร์ดเล่นกับอันเดล่าซูแบร์ครับหัวหอกชาวฝรั่งเศสนะครับในขณะที่เลสพอตนั่นมีชออามาราวครับแนวรุกชาวโปรตุเกสจะจับคู่กับมิเคลอีซักกองหน้าสวีเดนนะครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาเขาให้คาราบักเป็นต่อนะครับคาราบักเกมนี้ไม่มีทางเลือกครับต้องชนะเท่านั้นชนะหนึ่งประตูต่อเวลานะครับแต่ถ้าจบด้วยผลเสมอหรือแพ้จะตกรอบไม่ได้ไปต่อนะครับผมดูแล้วเนี่ยบอลเนี่ยตั้งแต่จับสลากแล้วครับผมว่ามีโอกาสเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคาราบักจะว่าไปก็มีประสบการณ์ชื่อชั้นในเกมยุโรปพอสมควรนะครับเกมนี้ผมว่าคาราบักน่าจะเบียดแล้วก็เอาชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีแน่อยู่ที่ว่าจะเพียงพอต่อการเข้ารอบเลยหรือไม่นะครับดูแล้วคาราบักจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับเชียร์บอลต่ออย่างคาราบักปิดท้ายที่เวลาตีสองครึ่งนะครับไวกิงเกอร์เรยาวิกแชมป์ลีกจากไอซ์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับมัลโม่แชมป์ลีกจากสวีเดนครับเกมแรกมัลโม่เปิดบ้านชนะมาก่อนสามต่อสองนะครับคืนวันนี้เรยาวิกจะหมดสิทธิ์ใช้งานคริสตันอิงกาซันนะครับกองหน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบนครับคู่น่าจะเป็นเออร์ลิงอักนาซันเล่นกับนิโคลายฮันเซนครับในขณะที่มัลโม่ ก็นำโดยโอลาตอยเวอร์เนนนะครับตัวรุกวัย สามสิบหก ปีครับกองหน้าเป็นเบลโกเบียร์มาเซวิชหัวหอกชาวเซอร์เบียนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมายังให้มัลโม่บุกมาเป็นต่อครับอย่างที่ทราบกันมัลโม่ขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบนะครับผมว่าเกมแบบนี้เนี่ยวัดใจทีมรองดีกว่าครับไวกิงเกอร์เรยาวิกเล่นในบ้านไม่น่าจะแพ้ซ้ำสองครับแต่ก็ไม่น่าจะเข้ารอบนะครับสรุปสามทีมในคลิปนี้ครับผมชอบไปที่ เอช เค เฮลซิงกิคาราบักและไวกิงเกอร์เรยาวิกนะครับเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย